สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของต้นทุนในการทำ Matterport นะครับ หลายๆ คนคงจะรู้แล้วว่า Matterport เนี่ยทำได้หลายอย่างมากนะครับ ทั้ง Virtual Tour ทั้ง Virtual Shopping นะครับ แล้วก็ทำลักษณะเหมือนกับเป็นบ้านตัวอย่างหรือว่าโรงแรมนะครับ เพื่อจะไปดูในสถานท่องเที่ยวต่างๆ นั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะเริ่มทำธุรกิจนี้นะครับ เพราะว่า รับจ้างหรือว่ารับทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้กำไรค่อนข้างดีนะครับ เรามาดูกันว่าต้นทุนมันคืออะไรบ้างนะครับ จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยของ Matterport เนี่ยต้นทุนมันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ก็คือจะเป็นเครื่องกล้องถ่ายรูปมือถือ หรือว่ากล้องตัว Matterport Pro 2 นี่นะครับ หรือ Leica หรือโดรนนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 อันนี้จะเป็น fixed cost ครับ ถ้าเป็นส่วนฮาร์ดแวร์เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของจ่ายครั้งเดียว แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ subscription นะครับ subscription ที่ใช้กันเยอะที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดจะชื่อว่า professional นะครับ ตกปีหนึ่งประมาณสัก 708 เหรียญหรือประมาณ 20,000 บาทนะครับต่อเดือนจะได้ต่อปีนะครับ ซึ่ง 1 ปีเนี่ยจะได้ทั้งหมด 25 ไซต์ แล้วก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ 5 คนนะครับ พูดง่ายๆก็คือค่อนข้างจะถูกถ้าหารเฉลี่ยมาต่อ 1 อันเนี่ยก็ตกประมาณไม่ถึง 1,000 บาทต่อปีนะครับไอตัว site หนึ่งนะครับ space หนึ่ง ก็ ตัว plan เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า budget เนี่ยถ้าให้เซตเนี่ยมองเป็น3 level นะครับ level entry entry นี่คือถูกมากครับก็คือมีมือถือก็คือใช้ได้ละนะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นessential ครับถ้าจะรับงานเนี่ยควรจะต้องมีกล้องตัวนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็เริ่มมีอย่างอื่นด้วย อันนี้จะรับงานได้ค่อนข้างเยอะละแล้วก็ส่วนที่3นะครับส่วนที่เป็น Elite นะครับคือสามารถรับงานได้ทุกแบบเลย โรงงานใหญ่ ๆ หรือว่า ตัวรีสอร์ทขนาดใหญ่นะครับ มันจะมีตัว BOK 360 นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องจาก Leica นะครับ จะเป็นเลเซอร์สแกน แล้วก็ใช้โดรนในการเก็บพื้นที่บนฟ้านะครับ แล้วก็ถ่ายรูป 360 มา เดี๋ยวผมจะเจาะลึกใน budget ทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็น entry นะครับ entry level ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นส่วนที่เหมือนกับคนที่เริ่มต้นนะครับ ต้นทุนจริงๆ ก็คืออาจจะ0บาทจนถึงหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ถ้า0บาทก็คือใช้มือถือเราได้เลย มือถือที่ทุกคนใช้กันอยู่นะครับ ถ่ายรูปใช้กล้องถ่ายรูปได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติเป็นหมื่นบาทก็อาจจะเป็นกล้องลักษณะเป็นกล้อง 360 แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Insta 360 นะครับ หรือว่าจะใช้ตัว Axis ของ Matterport นะครับ มันจะเป็นการเก็บภาพ 3 มิติก็คือมันจะเป็นตัว Gimbal ที่หมุน 360 นะครับ คุณภาพของงานในโหมด Entry เนี่ยส่วนมากจะรับงานไม่ค่อยได้ นะครับ เพราะว่ามันถ่ายได้เฉพาะห้องเล็กๆ อาจจะเป็นห้องหนึ่งสองห้องนะครับ แล้วก็ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าลองซูมแบบ top view นะครับ จะเห็นว่า มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่คือห้องเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเหลี่ยมหรือว่าต้องเป็นผนังตรงๆถ้าเป็นโหมดนี้มันจะเอา 2D ไป convert เป็น 3D ผนังห้องก็จะเบี้ยวๆครับแล้วก็ reference ก็จะเอาไปใช้อะไรมากไม่ค่อยได้ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเพราะว่า มันสามารถใช้ฟรีได้เลยแล้วก็เราสามารถใช้ได้1 space เลยนะครับ โอเคครับส่วนที่ 2 ก็จะเป็นส่วน Essential นะครับถ้าจะหวังจะรับงานแล้วเนี่ยต้องเป็นโหมดนี้ขึ้นไปนะครับคือโหมด Essential เนี่ยสามารถรับงานที่เป็นตึกได้ละ ห้องชั้นใหญ่ๆฟลอร์ใหญ่ๆอาจจะสัก 200-300 ตารางเมตรหรือว่า500 ตารางเมตรนะครับก็คือสามารถถ่ายได้ละคือมันจะใช้กล้องตัวลักษณะเป็นตัวนี้นะครับจะใช้ตัวMatterport Pro 2 นะครับกล้องมันจะมีทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามีอยู่ 3 ส่วน อินฟราเรด3กล้องมีกล้องเก็บ RGB 3 กล้องนะครับแล้วก็กล้องเก็บ depth อีกต่างหากนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเก็บเป็นไฟล์3มิติละนะครับเพราะว่ามันใช้อินฟราเรดในการยิงไปนะครับรูปที่ออกมาค่อนข้างสวยแล้วก็งานออกมาเนี่ย interior สวยค่อนข้างสวยมากๆครับอาจจะใช้งานคู่กับตัวกล้อง 360 ได้นะครับในพื้นที่เล็กๆเช่นในรถยนต์หรือว่าในห้องน้ำเล็กๆนะครับคือใช้งานคู่กันได้ถ้าตัวนี้เนี่ยรับงานได้ประมาณสัก 80-90% ละเช่นงานในอีเวนต์งานใน สถาบันเสริมความงามหรือว่างานในโรงเรียน งานในโรงพยาบาลนะครับตัวนี้ ถือว่าดีเลยครับรับงานได้เกือบทั้งหมดละแต่ว่ายังขาดอยู่นะครับก็คืองานที่เป็นสเกลใหญ่ๆเช่นโรงงานขนาดใหญ่ หรืองานประชุมสินค้าหรือว่างาน exhibition ขนาดใหญ่หรือว่างาน outdoor ตัวนี้เนี่ยที่มันแพ้คือมันแพ้แสงครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวอินฟราเรดเนี่ยมันเวลาโดนแสงแดดเนี่ยมันจะสู้แสงไม่ได้นะครับก็ถ้าใครจะรับงานที่ special หรือว่านอกเหนือจากนี้เพื่อรับงานทั้งหมดเลยงานรีสอร์ทงานโรงแรมอะไรเงี้ยต้องไปส่วนที่3นะครับส่วนที่เป็นตัวElite ซึ่งถ้าเป็นตัว ลักษณะของตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว Essential เนี่ยงบประมาณก็น่าจะประมาณสักแสนกว่าบาทจนถึง 150,000นะครับ โอเคครับก็ต่อไปสุดท้ายนะครับก็คือ Elite Elite เนี่ยคือจะรับงานได้ทุกอย่างเลยงาน Indoor งาน Outdoor งานขนาดใหญ่เก็บทั้งอาคารแล้วก็พื้นที่รอบนอกนะครับไอตัวนี้จะรับงานค่อนข้างจะมีมูลค่าได้ค่อนข้างสูง ก็ข้อดีของมันก็คือว่าเราจะต้องใช้เนื่องจากตัวนี้ถ่ายได้ดีใน Indoor นะครับแต่ว่า Outdoor เนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เรื่องนะครับมันจะไม่ค่อยดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องใช้ตัว Leica 360 นะครับ BLK 360 ตัวนี้แต่ตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ จะเป็นตัวเลเซอร์นะครับก็คือใช้ตัวกระจกที่เป็นตัวเลเซอร์แล้วยิงเป็นรูปโดมไปรอบห้องนะครับมันจะยิงเลเซอร์เนี่ยไปกระจายดังนั้นเนี่ยตัวนี้สามารถถ่าย outdoor ได้ถ่ายในสนามหญ้าหรือว่าถ่ายในโบสถ์หรือว่าถ่ายในงานแสดงสินค้าหรือว่าริมทะเลยังได้เลยนะครับถ้าเป็นตัว BLK เนี่ยก็คือถ่ายได้หมดเลยแต่ราคาจะสูงหน่อยแต่ถ้าเทียบแล้ว ตัวนี้ถือว่าเป็นเลเซอร์สแกนที่ถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วครับ เพราะว่าอย่างอื่นจะราคาเกือบ 2 ล้านหมดเลย ตัวนี้ 700,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือตัวโดรนโดรนเนี่ยสำคัญยังไงครับ บางทีลูกค้าเป็นตึกสูง หรือว่าเป็นงานที่ต้องการ landscape ด้านบนนะครับ เราจะใช้ตัวโดรนเนี่ยถ่ายรูป 360 ในอากาศนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตัวโดรนนี่ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ เก็บงานที่เป็นงานในมุมสูง หรือว่างานที่เป็น 360 ใน ที่ที่ลูกค้าต้องการว่าในลักษณะว่า พื้นที่ใหญ่ๆมากๆเลยจริงๆ แล้วมันดูอลังการมาก ถ้าเป็นมีโดรนด้วยนะครับ มันจะช่วยให้งานมันดูแบบดู high ดูแบบดูสวยมาก ดูแบบ ดูวายดูทุกอย่างครับ ดูดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าถ้าเอาจัดเต็มทุกอย่างครบเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวระบบนี้นะครับ ก็คือมีกล้องถ่าย indoor เป็น Matterport Pro 2 นะครับ แล้วก็ตัว Leica ไว้ถ่าย outdoor นะครับ หรือว่าเก็บสถานที่ใหญ่ๆ แล้วก็สุดท้ายสุดก็คือตัวนี้เอาไว้เก็บภาพบนอากาศนะครับ อ่ะมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ มีหลายคนถามมาเรื่องของการคืนทุนนะครับ การคืนทุนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยถ้ามองที่แบบ Essential ก่อนละกันประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยที่เราลงทุนกันไปเนี่ยจริงๆแล้วเราสแกนประมาณสัก 10 space เราก็คืนทุนแล้วครับ ซึ่ง space หนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะสแกน space หนึ่งเนี่ยสแกนประมาณวันกว่าๆนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเดือนหนึ่งก็คืนทุนได้เลย ถ้าสมมติว่าลูกค้าเยอะจริงๆนะครับ หรือถ้ามองให้เป็นแบบว่า normal ปกติอะไรพวกเนี้ยก็ประมาณ 3 เดือน เราตีไปว่าเดือนละ3 space ละกัน ก็ค่อนข้างคืนทุนไวนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การบริการของเราแล้วก็เทคนิคการใช้งานนะครับ ซึ่งเทคนิคการใช้งานพวกนี้แต่ละคนลอกกันไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของ step การวางกล้องเทคนิคการทำรูปให้สวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็จริงๆแล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยถ้าเลือกซื้อก็เลือกซื้อกับคนที่ ไว้ใจได้หรือว่ามีความรู้นะครับ ก็ถ้า ยังไงก็อาจจะอุดหนุนกับเรานะครับ ก็คือ defy3d.com นะครับแล้วก็ขาย 3D scanner มาเป็น 10 ปีละ แล้วก็ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เราตั้งใจทำจริงแล้วเราทำ training center เราทำ learning center ไว้หมดละ เรื่องการรับประกันแล้วก็เป็น authorized reseller ทั้งหมดนะครับ